เราอยู่ข้างบนแล้ว จะล่วงไหมเนี่ย ใครปวดฉี่แสดงว่าถ้าใครปวดฉี่แสดงว่า อยู่คอยอย่างนี้ก่อนคอยอย่างนี้ก่อน ถ้าใครปวดฉี่แสดงว่ากลัวความสูง
ไม่ได้กลัวเลย
นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงทำสติก่อน ทำสมาธิก่อนให้เรียบร้อย
กลัวความสูงต้องบอก ต้องแบบพี่เอ็มไม่ใช่เหรอครับ
งานดูพี่พอใจนั่น กลัวมากกลัวความสูง
ว่าความสูงต้องแบบพี่เอ็มไม่ใช่เหรอครับ
ถ้ามองลงไปข้างล่างแล้วมันเสียวเท้านิดหน่อยแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงให้ก้นหย่อนลงไปพอใจ
ใช่
ปวดฉี่ปวดฉี่ใครปวดฉี่ปวดฉี่
พอใจก็คลานไป
คานไปเลยเหรอครับ โอ้ลมขึ้นมาเย็นดี
อ้าวเด็กๆหันมาลูก1 2 3
อ่ะคุณนี่ไปบ้างไปยืนอยู่บ้างไป
เลี้ยวซ้ายลูกเลี้ยวซ้าย
มาทางนี้ลูกทางนี้ซ้ายขวาได้หมดอ่ะมาเจอกันพอดี
ก็ว่าอยู่
ใครกลัวมาโอ้โหคุณยายสุดยอดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้
ให้เฮียปังหน่อย เฮียปังยิ้มนะลูก ค่ะทุกคนยิ้มนะครับโอ้ยดูน้องโอมนี่
ศิลปะแหลมคม พร้อมยัง
อาร์ตแหลมคม
พอใจพร้อมยัง อาร์ตแหลมคม แม่โอพร้อมยังเนี่ย <laughs> นั่นไงบุญมาพอบุญเดินบันไดขึ้นมาบุญเขาแบบว่าไม่ธรรมดา
เดินบันไดมันขึ้นได้
เด็กๆก็มี
มันต้องไม่มอง
อย่าเขยาวอย่าเขยาว
ระหว่างรอยต่ออันเนี้ย
เสียวไหม
ไม่เสียวเลย
เด็กๆเก่งมากครับเนี่ย
แต่นี้ไม่มีแดด
เขย่ามันก็ไม่สั่นลูกเพราะว่าเขายึดไว้ค่อนข้างแน่นเนี่ยโครงสร้างเขาดีมาก แต่คุณยายบอกว่าเด็กๆพร้อมยังแม่แม่พร้อมยังแหลมคม
เย้
เก่งมากเห็นไหมเห็นไหมพื้นหรือลักษณะเนี่ยเขาทำดีมากๆนะครับ ตรงนี้มันแกว่งๆนิดนึงเห็นไหม
พี่โฟกัสอยู่ไหน
เห็นไหม ใครปวดฉี่นั่นแหละกลัวความสูง
ห้ามใช้ลม แล้วพี่แอมกลัวความสูงระดับไหนอ่ะ
โอ้โหระดับสูงสุด
คุณยายขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
หยิก เด็กเลยอ่ะ ไปโยกกันไหม
เด็กๆหันหาคุณยาย แหลมคมเย้ แหลมคม ไม่กลัวกันเลยพวกนี้สุดยอดมาก
ไอ้บางบอลเขาบอกห้ามวิ่ง
อันนี้ก็เหมือนเล่นเกมแล้วลูกพ่ออ๋อยครับ
ไลฟ์ You can't see me. You can't
เอานะ
You can see man. คุณแหลมช่วยด้วย
โอ้ มาแล้ว
เรายังไม่ตาย
ปล่อยคุณแหลมจะเฮสแตนเด็กๆล้อมรอบคุณแหลมไว้เร็ว
ได้ครับ
เอาฟังดูลูก
เริ่มรับคุณแหลมเลย
พร้อมพร้อม โหนุ่มมากอ่ะ
แล้วครูแหลมก็จะถูกตีลังกาทับทุกคนเลยนะ
พร้อม แล้วพอขึ้นปุ๊บใช่ไหมจับขาคุณแหลมไว้ พร้อมนะ
แล้วก็แกล้งครูแหลมให้ล้มเหมือนครูแหลมแกล้งพ่อผม
เอ้ยอย่าบังดิอย่าบังป้าอ๋อยถ่ายไม่ได้
อย่าบังหนูอย่าบังหลกหนูอย่าบังหลก
อย่าใกล้ครูนะครูล้มเพราะว่า
โอ้ยเป็นพ่อผมใส่เข็มขัดลูกเสือนี่ ลูกเสือลอย เคนโด
ตำรวจ
ไม่กระโดด
ก็จะจับคุณแหลมกับป้าอ๋อยอะแหละเพราะเป็น
ครูแหลมยังกระโดด
leader
มีป้า คนหนึ่งกระโดดเคนโดก็ค่อยลุก
เหรอเคนโดก็ลุกขึ้นเพราะเคนโดป๊อตเหรอ ป๊อตเหรอไม่ป๊อตกระโดดดิอ่ะพร้อม1 2 3เก่งมากนิดนึง มีใครมาอยู่ข้างหลังเนี่ย <laughs> เอ้ยเนี่ยเอ้ยพวกขี้อิจฉา นี่นะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 16 ตุลาคมพุทธศักราช 2557 นะครับข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวต้องไปฮันนีมูนตรงนี้นะครับ คอยแป๊บหนึ่งครับคง 60-70 นั่นแหละเด็กๆตื่นเต้นเป็นพิเศษ
เดี๋ยวเราไปที่ประตูแล้วอ๋อยจะแจกตั๋วตรงนั้น
พร้อมยัง ไปปล่อยแจกตั๋วเงินไป
อย่ายุ่ง
<laughs>
พาม เดินไปลูกเดินตามพ่ออ๋อย เวลาคนเยอะๆมีคนเยอะๆถ่ายรูปกับพวกนี้ต้องทำไงครับ ต้องทำไงครับเมื่อกี้คุณแหลมสอนแล้ว
เท ยืดห่าง
ยืนห่างแล้วช่างภาพต้องทำอะไรครับ นั่งลงใช่ไหมครับก้มเก่งมาก จีนทั้งนั้น
ทำไมเจนได้สีแดง
รับไป 2,000 2,000รับไป ไอ้พวกลูกกำพร้าไปอยู่กับครูนิด นะครับพี่โตโตอยู่กับครูไก่นะครับ แมนแมนทั้งหลายอยู่กับครูไก่ใครอยากไปอยู่ครูไก่มั่งจีนอยู่ครูไก่เปล่า เป็นลูกกำพร้าเปล่า มีพ่อแม่อยู่กับแม่ โอมเป็นลูกกำพร้าเปล่าครับ อยากอยู่กับครูไก่เปล่าหรืออยากอยู่กับครูแหลม
อยู่กับคุณแหละ
อยากโอ้โหอยู่กับครูแหลมต้องแมนแมนนะพร้อมลุยนะครับเสียงดังๆได้ไหมครับได้ครับโอเค
ครับ
บุญบุญเป็นลูกกำพร้าเปล่า ไม่เป็นกำพร้างั้นอยู่กับแม่นะ ไปไหนกับแม่ตลอดนะครับ
เข้าใจนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เก็บไว้เก็บไว้เก็บใส่ซอง กำลังเข้าไปที่ Transformer ครับ Transformer ครับ Transformer
เวลาเดินก็ไม่มันไม่เดินเร็วไม่ได้ด้วย
ครับเรากำลังเล่นอะไรครับ
Transformer
Yes เยี่ยมมาก teacher ครับ
ครับ
เราพูดภาษาอังกฤษกันครับ
Okay, right. <laughs>
Where is where
Where are we now? We are going to
Time
play the Transformer. I don't know.
yeah
I don't know what sort of game they have there. <laughs>
this amazing ตื่นเต้นเร้าใจ
You're excited.
exciting yeah
Exciting and funny.
อะไร
And funny.
funny ไม่ขำเลยอันนี้ตื่นเต้นอย่างเดียว
Yeah.
ขำหัวเราะก่อน
<laughs>
Could happen in there. I mean, they've never sent me to active duty before, but I guess we kind of have that in common. My orders will be to safely take the Allspark from Nest and follow an extraction route out of the city. I'm supposed to partner with human navigators,
11
but they told me there isn't anyone they can spare, so I asked them, what about the recruits?
12 13 14
I mean, if any of you are willing to volunteer, I sure could use the help.
15 กับพามากับคุณแหลมแล้วจะไปไหนกันแล้ว
Mummy Return
เชิญมาเร็วๆไป Mummy Return กันไปไหนตีน้อย
ไปเหลือมัมมี่ครับ
โอเคครับ นี่วันนี้คุณแหลมมีลูกกำพร้าอยู่4คนไปครับแว่นฉันหักเลย ด้วยความตื่นเต้นมาก
เด็กๆถ่าย
ตื่นเต้นป่ะ
น้ำ
สนุกป่ะ
ผมหลับตา
เหรอ แล้วมันจะสนุกตรงไหนล่ะแล้วเห็นอะไรไหมเนี่ย
ก็เห็นนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันขึ้นเร็วลงเร็วขึ้นเร็วลงเร็วอย่างเงี้ย เขาไม่รู้สึก
แล้วจะไปเล่นทำไมหลับตาอยู่ไอ้ตีน้อย
ไอ้ตีทำอย่างเงี้ยแล้วเอาขามาเกี่ยว
เอามือตัวเองมี คุณเอ็ก มือตัวเองมีไม่ใช้ใช้มือพี่เพียนหลับตาไอ้ตีน้อย
คุณแรมกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ค่ะนับแล้วนะ1 2 3ดูสิค่ะรอยดูสิ5 6 7 8
แหลมคม ยังครับ พร้อมยังครับเมื่อกี้มัมมี่ไม่ได้เล่นร้องไห้ปะเนี่ยปีหน้ามาอีก2 เส้นเองอ่ะบอกให้เขย่งผมเขย่งแล้วครับ <laughs>